อุ้ยไฟ โอ้โหไฟมันไอเนี่ยมันโหมกระหน่ำอะทำไงอะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับผม uke-uke กับ Game Roblox กันอีกเช่นเคยนะวันนี้นะครับเราอยู่กันในแบบที่ชื่อว่า Fire Escape นั่นเองนะครับผมหรือว่าเอาแบบว่าหนีจากไฟไหม้อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่โทรมานะครับตื่นเร็วตื่นเร็วคุณอยู่ที่ชั้น2ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยไฟกำลัง อยู่ที่เหมือนแบบว่าไฟกำลังเผาไหม้ที่ตึกของคุณอะไรประมาณนั้นนะครับไปที่ห้องน้ำนะครับด้านหลังแล้วก็ หยิบผ้าขนหนูที่เปียกออกมาโอเคให้ไปที่ห้องน้ำครับห้องน้ำ open อุ๊ยอ๋อมันเหมือนแบบว่าสอนด้วยนะว่าการที่เราจะไอเนี่ยการที่เราจะเปิดนู่นเปิดนี่ใดๆก็ตามเนี่ยต้องเช็คนะครับนี่ครับเนี่ยเห็นไหม status unknown คือเราไม่รู้นะครับ check the temperature of the door handle first ก็คือตรวจสอบอุณหภูมิที่ลูกบิดประตูก่อนนะครับถ้ามันเย็นเนี่ยหมายความว่าไฟยังไม่มาที่ด้านตรงข้ามของประตูมันปลอดภัยแล้วก็เปิดได้เลยถ้าอุ่นๆเนี่ยแสดงว่าไฟเนี่ยอยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ You will be blown away if you open the door ก็เราก็มีโอกาสที่จะโดนเผานะฮะก็คือถ้ามันร้อนเนี่ยแปลว่าด้านหลังประตูเนี่ยมีไฟแน่นอน 1,000,000% นะครับผมก็ลูกบิดจะลวกมือของคุณนะถ้า อ๋อคุณจะต้องโดนเผาแน่นอนเนี่ยถ้าคุณเปิดประตูไปเนี่ย test ครับ test ก่อนโคครับเปิดได้ครับเย็นครับอันนี้ห้องน้ำหยิบผ้าเปียกมาครับ หยิบมาแล้วเรียบร้อยครับ นี่อะไรเช็คเปิดน้ำทำอะไรวะอ๋อเอาผ้ามาแปะน้ำโอเคเรียบร้อยครับเช็คครับเช็คเช็คเช็ค test ครับเย็นอยู่ครับเปิดได้ครับไปครับอุ้ยอันนี้ห้องเราหูยังสวยอยู่เลยโอ้โหมีตู้ปลาห้องโอ้โหใหญ่มากโหห้องใหญ่มาก Fortunately โชคดีนะครับที่ว่าไฟยังไม่เข้ามาในบ้านของคุณนะแต่ว่าตอนนี้รีบเร็วเข้าไปที่ click the run button on the right to run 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 อ๋อเดี๋ยว <laughs> อ๋อมีก้มหน้าด้วยนะ If the door handle not cold that if fire outside or nearby อ๋อถ้ามันไม่เย็นเนี่ยก็คือมีไฟอยู่กลางจะโดนนะ opening door directly hold the door with your leg อ๋อเปิดประตูโดยใช้ขา and open it แล้วก็เปิดช้าๆครับ test ก่อนครับ warm ครับ hold hold เปิดแบบช้าๆโอเคมันอุ่นๆอยู่นะแล้วออกจากทางห้องนี้แหละ There already smoke มีควันแก๊ปอ๋อนี่ไงก้มหายใจเข้าไปในควันก็วิ่ง นี่ครับเอาหน้าซุกไปที่ผ้าเปียกนะครับ The smoke on the top trigger let run down มีควันอยู่ด้านบนแสดงว่าไฟอยู่ด้านบนนะครับให้เราลงมาที่ข้างล่างนะครับเรา we can get out เราจะสามารถออกไปได้จากชั้นหนึ่งจำไว้ว่า the stoop and cover your mouth อ๋อจำไว้ว่าเราต้องแบบว่าปกป้องจมูกและปากของคุณด้วยไอ้นี่เสมอนะครับ โอเคได้เราต้องเอาหน้าแปะไว้ที่ผ้าเปียกเอานี่ออกมาได้แล้วนี่ <laughs> หูไฟไหม้เต็มเลยออกมาแล้วไงต่อกูออกมาแล้วเย้กูรอดแล้วโอเค คาร์บอนมอนอกไซด์ poisoning อ๋อก็คือสูดแก๊สไปเยอะประมาณหนึ่งนะครับคาร์บอนมอนอกไซด์ โอเค คาร์บอนมอนอกไซด์นี่คือเป็นชื่อแก๊สนะครับ เป็นพิษแต่กับร่างกายเกิดจากการเผาไหม้ตอนนี้ขึ้นมาอีกด่านหนึ่งครับตอนนี้คุณอยู่ที่ชั้น 4 นะครับมีไฟอยู่ด้านนอกนะครับพยายามออกมาแล้วก็อย่างแรกเลยนะครับ check if you can escape from the corridor if not go to the balcony yell for help balcony คือไปที่ระเบียงแล้วก็ขอความช่วยเหลือส่วน corridor นี่แปลว่าอะไรวะเดี๋ยวลอง search แป๊บหนึ่งนะ corridor ก็อ๋อก็ให้เช็คว่าเราหนีออกมาจากทางเดินได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เนี่ยก็ไปที่ระเบียงแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือนะครับ Bring some pillow and the blanket to the balcony throw them to attract the attention อ๋อให้ปา เอาหมอนไปเพื่อปาใส่เจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อันนี้เช็คก่อนครับ test โคครับเปิดได้ครับไปครับอันนี้ห้องน้ำ นี้เราพกผ้าเปียกไปด้วยนะครับโอเคป้องกันไว้ก่อนครับ โอ้ย ใครมีวิธีปิดไอ้ปุ่มตรงนี้ได้บ้างเนี่ยสอนผมด้วยนะครับแบบเวลาเรากดเลข2เงี้ยแล้วผมแบบซิงมากเลยมันแบบน่ารำคาญอ่ะโอเคมาเช็คครับเช็คก่อน test ก่อนโคครับเปิดได้ครับไปมาครับนี่คือห้องของเรานะนี่คือระเบียงโอเคนี่เรามาเช็คก่อนครับว่าเราสามารถออกไปได้หรือเปล่า warm ครับเปิดได้ครับงั้นก็ค่อยๆเปิดครับฟุ๊บอุ้ยผิดอันแล้วก็วิ่งไปอุ้ยออกไม่ได้ครับมีไฟขวางอยู่อุ๊ฟ the corridor is full of fire go to the balcony โอเค ไฟมันไอ้นี่ครับไฟมันเต็มทางเดินเราต้องแบบว่าหาทางออกจากตรงนี้โดยที่ไปที่ระเบียงแทนครับอันนี้เปิดได้เลยครับไม่ต้อง test ครับมันไม่มีอะไรอยู่แล้วโยนหมอนลงไปครับ Firefighter won't be able to see you if you in the balcony take some pillow and blanket and throw them out of the window ก็คือโยนไงวะโยนไงอะ โลโยนไงวะไม่สอนวิธีโยนหน่อย <laughs> สอนวิธีโยนหน่อยดิเพื่อนอ๋อนี่ไงกดตรงนี้โอเค jumping cushion down เขา down คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไง ลงมาได้แล้วอ๋อคือเราต้องรอเวลา cooldown แป๊บนึงถึงจะโดดลงมาได้โอเคปลอดภัยแล้วครับผมนี่มันสอนวิธีอยู่นะครับในตอนแรกไปแอบเปิดเพลงหน่อยได้ไหมว่ามีเพลงอยู่หรือเปล่าอ๋อมีฮะ <laughs> ปิดเลย ใช้เวลานานเหมือนกันครับ3 นาที You life โอ้ตอนนี้เราอยู่ชั้น10ครับโอ้ชั้นสูงเกินไปไม่น่าโดดได้เมื่อกี้เราอยู่แค่ชั้น4 There are fire outside try to escape โอเค วิธีเดิมครับเขาสอนเหมือนเดิมเลย เก็บมาครับเก็บหมอนมาก่อนครับ แล้วก็วิธีเดิมเลยนะเรา test ก่อนครับโคเปิดได้ครับไปเลยครับหยิบมาครับแล้วก็จุ่มน้ำเรียบร้อยครับแล้วก็ปิด เก็บไปก่อน นี่ test ครับ warm ครับ งั้นค่อยๆเปิดครับฟึบประตูเปิดโอ้ไฟอยู่ด้านบนเราเลยฮะ งั้น โอ้โดนคาร์บอนมอนอกไซด์ตายห่าโอเค มีเวลาไม่มากเลยอะ งั้นเราต้องรีบเลยอะ โอเคครับ อันนี้เปิดได้อยู่แล้ว เปิดไปเลย จุ่มครับ เอาหน้าจุ่มครับ หน้าจุ่มเราวิ่งครับ ค่อยๆเปิดครับ อันนี้เราจำได้แล้วนะไม่ต้อง test ก็ได้นะ วิ่ง ไฟ อันนี้ test ก่อนนะครับ test hot กูเปิดไปกูตายแน่ ฉะนั้นเราต้องลงมาทางนี้ครับ มาทางนี้ อันนี้เปิดได้แน่นอนครับ Open Note the safety air caution คือมันใช้ได้แค่5ชั้นน่ะ แล้วออกไปยังไงอะไม่น่าจะลงไปได้นะ เดี๋ยวหาวิธีแบบ อันนี้ลองโฮดิ อุ้ยไฟ โหไฟมันไอเนี่ยมันโหมกระหน่ำอะทำไงอะ อ้าวชิบหาย ลองโยนไปก่อน คือจุดปลอดภัยมันคือ5ชั้นน่ะ แต่นี้มัน10ชั้นน่ะ รอดไงวะ สี่แต่มันก็จำเป็นต้องลงอะไม่งั้นมันลงไม่ได้อะ นี่ไง อ๋อมีคนมาช่วย โอเค มีคนมาช่วย เอาตอนนี้เราอยู่ชั้น15ครับผม โอเค <laughs> วิธีเดิมเลยแต่เมื่อกี้ชั้น10เราโดดลงไปไม่ได้ก็เลยมีเจ้าหน้าที่มาช่วยแทนนะครับ โอเคไป Can use the firefighter ladder to go to เราไม่สามารถใช้บันได ที่ชั้น15ได้ อ๋อ บันไดหนีไฟที่ชั้น15อ๋อ เอาอันนี้ไป เอาไปด้วย อ๋อ descent control device เอาไปก่อน เอาไปให้หมดอ่ะ โอ้ยรำคาญเลข2เด้อมาครับ เทครับ เปิดได้ ห้องน้ำได้อยู่แล้ว มาครับ ไปน้ำ วิ่ง เทก่อน เทก่อน warm เฮ้ย ข้างนอกก็มีแล้ว ฉะนั้น เราแมะไปเลยครับ เปิดครับ เราแมะไปเลยครับ ฟึบ โอ้โห ไฟไหม้ตรงนี้เลยเหรอ ชิบหาย ชิบหายแล้ว Open อ้า use descent rope โอเค be careful ชิบหายใช้ไง <laughs> ใช้ไงอ่ะ ดูนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันโยนลงไปแล้วนี่ มันหายไปแล้วอ่ะ อ้าว ชิบหาย อ้ออ้าอ้าอ้าเดี๋ยวอันนี้ใช้ไงอ่ะ ฮึบ นี่ไงกดตรงนี้ ฟึบ อันนี้ไงสลิงสลิงค่อยๆหย่อนตัวลงมา <laughs> โอ้ตอนแรกมันหายไปไหนไม่รู้ครับ โอเคทำแบบนี้ค่อยๆหย่อนตัวลงมาครับจากชั้น15ค่อยๆหย่อนตัวค่อยๆหย่อนตัว ลงมาค่อยๆลงมา <laughs> มีวิธีนี้ด้วยวะลงมาครับชั้นล่างปลอดภัยอยู่นะมันไม่ชั้นบนปึ๊บถึงพื้นอย่างปลอดภัย เย้ วู้ฮู้เรียบร้อย ใช้เวลาเพียง 72 วิในการออกมา เอ๊ะ เอ๊ะแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรออาจจะว่าเหรอ จบแล้วทีนะไอ้นี่อ่านหนังสือพิมพ์ชิวเลยมีหมาชิบะนั่ง <laughs> จบแล้วเราหนีรอดมาจากตึกแล้วเราก็มีแค่นี้นะครับเหมือนมันเป็น beta test อยู่ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะ แล้วก็มันมีแบบว่าโหมดนี้ด้วยนะครับ โหมดไฟ fireman mode นี่เดี๋ยวเราลองดู Training begin in นี่ช่วยเหลือผู้ป่วย นี่ไงเรากลายเป็นแบบว่า นักดับเพลิงละบททดสอบ จะเริ่มใน10วิ Visit victim remain โอเคมาหยิบขวานครับ ได้ขวานมาแล้วครับ เราต้องไปช่วยคน lock the door needs shop with เอ๊ะทำไมฉันกลับมาล่ะ น้องช่วยผู้คน นี่ push up door lock chop ฟันมันเลย ป๊าบมีใครอยู่ไหมครับ help โอเคผมมาช่วยแล้วครับเดินตามมาครับมีใครอยู่ในห้องอีกไหม ห้องคุณไม่มีห้องน้ำเหรอครับ ไม่มีผ้าเปียกด้วยโอเคผมต้องรีบพาคุณออกไปแล้วฮะ ตามผมมานะครับผมห้องนี้ มีใครไหม ห้องนี้ล็อก อุ้ยชิบหายแล้ววันนี้ไฟไหม้แล้วเราไปไม่ได้แล้วห้องนี้ก็ล็อกเหมือนกันครับ เราไม่มีขวานอ่ะอุ้ยไฟกำลังเริ่มไหม้ นี่ไปดีกว่าครับผมช่วยได้แค่บางคน หยิบขวานออกมาห้องนี้ วินยังเปิดได้มีใครอยู่ไหมไฟมันไหม้แล้วอ่ะลองเข้าไปช่วยไม่ได้ครับ เอ้า แบกครับแบก <laughs> ไอเบียร์นี้มึงพารักกูเทะ ไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางนี้แหละถูกแล้วต้องมาช่วยมึงจริงๆเหรอเนี่ย เห็นใครอีกไหมโหลไฟจะไหม้หมดแล้วโว้ย ไปออกมาแล้วโว้ยรอครับช็อปเป็นหนึ่งที เห็นใครอยู่ไหมอุ้ยมีคนนึงอยู่อันนี้คุณครับ คุณตามผมมาครับออกมาไงอะออกไม่ได้เอาชิบหาย เอาขวานแป๊บนึงเปิดทำไมเปิดไม่ได้อะโล โลนี่มันทางหนีไฟไม่ใช่เลย พาลุยไฟไปกูตาย <laughs> เดินไม่ไหวไฟครอกตายมันไปไม่ได้แล้วทุกคนอันนี้คือแบบว่างงเหมือนกันว่ามันจะผ่านยังไงเอาเป็นว่าไว้ท่านี้แล้วกันแล้วผมเล่นให้ดูขำๆนะแบบนี้มันยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนมันเป็นเบต้าอยู่นะครับถ้าใครสนใจก็มาลองเล่นกันได้นะครับ ตลกว่ะนะยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย